สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหนูดี ชาแนล เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นของเล่นที่เรามีเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยว่าของเล่นเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ เป็นของเล่นประมาณนี้ อันนี้เราซื้อมาหลาย หลายปีแล้ว แต่ว่ามันยังเล่นได้อยู่นะคะ เล่นสนุกอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราแกะ ตั้งกล้องไม่ค่อยได้ ก็จะมีเหรียญกับกุญแจอยู่ข้างใน นี่นะคะเราก็จะมาเล่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำแดง อันนี้น้ำมะนาว แล้วก็ น้ำมะนาวผสมเลมอนเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำโค้ก แล้วนี้เขาให้กดได้ แต่ว่าตอนนี้ยังกดไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้หยอดเหรียญเนาะ อันนี้คือกุญแจไขเข้าไปได้ นี่แล้วก็หยอดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เขาจะมีเหรียญมาตรงนี้ แล้วก็ปิดกันเลย ต้องปิด แรงๆหน่อย โอเค แล้วก็ใส่ห้ามใส่ลึกสุดนะ ถ้าใส่ลึกสุดมันจะกดไม่ได้ ใส่ประมาณนี้ เอ๊ะ เอ๊ะไม่ใช่ จำ จำไม่ค่อยได้แล้วกดยังไง นี่ได้แล้วค่ะน้ำมะนาว <laughs> เอา เอา อ้าย ทำไมไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ เฮ้ยถามหน่อยทำไมไม่ได้คะ จนทำจนเหรียญจะหมดอยู่แล้วเนี่ย เราออกมาก่อน หรือว่าประตูมันเสียเนี่ย ได้ละ เย้ น้ำมะนาว เหรียญสิบบาท น้ำเอ่อน้ำแดง น้ำแดง น้ำโค้ก น้ำเอ่อน้ำโค้ก นี้ก็หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไขกุญแจ เอาเงินออกมา เราก็จะใส่ตรงนี้เข้าไป ใส่แนวนอน แล้วก็ปิดแรงๆเลย อันนี้ไม่ได้ทำให้มันเสียนะคะแต่ว่าประตูเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วเนาะ ประตูไม่ค่อยดีแล้ว นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะหรือว่าโลตัสทุกสาขานะคะ อันนี้ก็จะหายากหน่อยเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย